อะไรกันเราก็อยู่กับคุณอาร์มนะฮะคุณอาร์มคุณอาร์มทักทายหน่อยครับคุณอาร์มทักทายหน่อย เร็ว
สวัสดีครับ ผมอาร์มครับ
มาโหนี้เราจะมารีวิว
คุณล่ะ
ผมนะฮะ Hero The Rock Channel นะครับ อันนี้คุณอาร์ม อีห่าทิ้งของให้กูอีกอะไรวะ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน อะไรนั่นเนี่ยคุณอาร์ม
ไปเราไปไหนต่อครับ
สร้างบ้านเองครับ รัฐต้องสร้างบ้านนะฮะแล้วก็อยู่กับเซิร์ฟไทยนะฮะ No PVP อาร์มอาร์ม อาร์ม
อะไร
สร้างบ้านตรงไหนครับคุณอาร์มชี้ทำเลเลยทำบัดนี้นะฮะ
โอเคไหม
แล้วคุณเอาปืนมาให้ผมทำไมเนี่ยผมก็มีปืนของผมอยู่แล้ว
ไปไหนต่อครับ
ปืนอันเดียวกันเลย สร้างบ้านนี่ฮะเดี๋ยวผมไปหาทำเลสร้างบ้านด่วนเลย เดี๋ยวผมจุด flare แป๊บ ประมาณแถวนี้ดีไหมครับอาร์มครับแถวนี้ครับเป็นไงครับคุณอาร์มพอใจยังครับแถวนี้
ดังดังดังๆครับ
แถวนี้ใช้ได้ไหมฮะคุณอาร์ม
ใช้ได้ครับใช้ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวผมทำการ craft wooden plank ก่อนนะฮะ เฮ้ยมีคนมาอาศัยก่อนเราหรือเปล่า
เอา
ผมเจอของครับคุณอาร์ม
ไม่มี
ไม่มีอะไรนะเดี๋ยว craft wooden plank ก่อนเลย
สร้างบ้านแล้ว ผมมีประตู อันหนึ่ง
คุณอาร์มคุณอาร์ม โอ้ยเฮียซอมบี้ เออ This dead far แล้วข้ามาอยู่ที่หนใด ขณะนี้เราก็ได้พลัดพรากจากคุณอาร์มนะฮะ โอ้โห ผมก็ต้องทำการหาทางไปหาคุณอาร์มอีกหนึ่งรอบนะครับ ของผมก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะฮะ เดี๋ยวหาใหม่ก็ได้ครับ เดี๋ยวไปหาคุณอาร์มมาเลยฮะ โอ้โห วิ่งมาราธอนเป็นยาวๆ เอ้ย ติดต้นไม้ วิ่งมาราธอนกันยาวๆนะฮะ ตะกี้ผมรู้สึกเหมือนโดนซอมบี้ตบนะฮะ ผมไม่แน่ใจนะฮะ รู้สึกจะซอมบี้นะฮะ ตบสองทีนี้ลาโลกเลยฮะ แล้วกูจะไปทางไหนดีนะฮะ เกมว่าเราต้องจบการแคชรัดแค่นี้นะฮะ สวัสดีครับ See you again next day นะฮะ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ